กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่ผมนะครับ Bossaพาเพลินเองซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหมากันอีกแล้ว ซึ่งเรื่องหมาที่เราจะพูดเนี่ยก็คือทำไมหมาถึงต้องหยดยากันเห็บนั่นเอง เกิดจากที่ผมได้ร่ำเรียนมาและศึกษามาอย่างดีนะครับ ที่เราจะมาพูดเรื่องแรกกันก่อนเลยนะก็คือ ทำไมเห็บถึงมาติดตัวหมาได้ ก็วิธีการให้เห็บเนี่ยไม่มาติดตัวหมาเลยนะขั้นแรกนะครับ เลี้ยงแบบปิดเลย แบบไม่ให้ออกไปเดินหญ้าไม่ให้ออกไปเดินพื้นไม่ให้ออกไปเลยนอกจากอยู่ในบ้าน ซึ่งโอกาสติดเนี่ยมันก็ยังมีนะ แต่น้อยลง ซึ่งแต่มันก็ยังมีอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะทำให้น้องหมาเครียดได้หรือว่าไม่ได้พบกับสิ่งใหม่ ๆทำให้น้องหมาเนี่ยจะระแวงไปหมดซะทุกอย่างนะ เพราะงั้นก็การเลี้ยงแบบปิดเนี่ยก็ไม่ได้ดีตลอดไปนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงแบบปิดเนี่ยผมแนะนำให้เอาไว้ใช้สำหรับตอนเด็กเท่านั้นนะ เพราะว่าตอนโตต้องให้เราไปวิ่งบ้างแล้วมาเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยน้องหมาเนี่ยก็จะเครียดเนาะ ต่อไปการเลี้ยงแบบอยู่ในกรงข้างนอกบ้าน อันนี้ก็โอกาสติดก็น้อย อันนี้โอกาสติดก็น้อยเหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสติดมากกว่าเลี้ยงแบบปิดนะ เพราะว่าการเลี้ยงแบบอยู่ในกรงนอกบ้านเนี่ย ผมก็เคยเลี้ยงนะแต่ก่อน ซึ่งเห็บเนี่ยก็โอกาสติดเยอะมาก แล้วก็เคยติดมาด้วย อันนั้นหมาตัวเก่านะฮะ อันนี้ปุยปุยจะเป็นการเลี้ยงแบบปิดและแบบเปิด ไม่สิ จะเป็นการเลี้ยงแบบปิด และเวลาเดินเล่นก็จะปล่อยไปเปิดฮะ ง่ายๆก็คือ เวลานอนกินอะไรพวกนี้จะอยู่ในบ้าน เวลาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น จะออกไปข้างนอกด้วย แต่ก็ไม่ค่อยให้น้องเดินพื้นนะ ปกติส่วนใหญ่จะให้น้องเดินบนพื้นปูน เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้น้องเดินพื้น เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้น้องเนี่ยเดินบนพื้นหญ้าเท่าไหร่ เพราะว่าหญ้าเนี่ยโอกาสเกิดเห็บหมัดเนี่ยมันเยอะกว่าพื้นปูนนะ ต่อไปการเลี้ยงแบบเปิดเป็นอันที่น่าจะมีโอกาสติดเห็บเยอะที่สุด ก็คือสวนหลังบ้านโอ้โหใหญ่มาก เราให้หมาวิ่งเล่นขี้ฉี่นู่นนี่นั่นกินอาหารนั้นเลยฮะ ซึ่งอันนี้คนไม่ค่อยทำนะ ปกติคนก็จะเลี้ยงแบบปิดแล้วตอนออกไปข้างนอกก็จะเอาหมาไปด้วยถ้าเป็นหมาตัวเล็กเหมือนของผมปุยๆนะ นั่นแหละครับ เวลาเลี้ยงแบบเปิดเนี่ยก็ต้องสิ่งที่ต้องระวังเลยนะ หลายคนถึงถามไงว่าทำไมต้องหยดยากันเห็บหมาด้วยสำหรับคนที่เลี้ยงแบบเปิดนะ แต่ใครที่เลี้ยงแบบปิดก็หยดได้เหมือนกัน เพราะว่ายังมีโอกาสติดเห็บอยู่เหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การหยดยา กันเห็บกันหมัดเนี่ย มันมีหลายแบบด้วยกันนะ แบบฉีด แบบหยด แบบ ทา มีหลายแบบเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกให้ฟังนะว่า แบบไหนมันดีมีอะไรบ้าง แล้วมันส่งผลกระทบอะไรต่อน้องหมา และอะไรดีที่สุดสำหรับการหยดเห็บ และอันไหนเหมาะที่สุดสำหรับน้องหมา อย่างแรกเลยก็คือแบบ อะไรนะ แบบหยด แบบหยดตรงคอฮะซึ่งของน้องปุยปุยเนี่ยก็จะทำการแบบหยดตรงคอนะรู้สึกว่ามันจะเป็นสำหรับหมาที่พันธุ์เล็กส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มันจะเป็นหลอดใช่ไหมซึ่งหลอดหรือน้ำยาตัวกันเห็บกันหมัดเนี่ยมันจะต้องมีปริมาณที่พอดีกับน้องหมาด้วยอย่างน้องหมาตัวเล็กอย่างของผมนะคะตอนแถวๆท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่มันเป็นการหยด ยากันเห็บกันหมัดให้ปุยปุยนะต่อไปเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องประเภทกินนะฮะก็คือยาเห็บหมัดกินนั่นแหละซึ่งมี หมอหลายท่านใน Google นะบอกมาว่า ตัวยากินไอตัวยากินเอาไว้กันเห็บหมัดเนี่ย <laughs> ก็สำหรับตัวที่มันเป็นตัวยากินนะครับก็สามารถ แบบว่ากินได้ตลอดสำหรับ2 เดือนขึ้นไปแล้วหมอก็ยัง confirm หลายอย่างเลยนะว่ายากินเนี่ยมันเป็นตัวที่ดูปลอดภัยมากที่สุด 100% นะครับทุกคนมากกว่าตัวอื่นนะ แล้วก็ที่ผมอ่านมาเนี่ยก็มีข้อมูลนิดๆหน่อยๆเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องแบบโลหิตจางได้นะแต่ผมก็ต้องยอมรับในเสียงส่วนใหญ่นะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะของผมก็จะเชื่อในเสียงส่วนมากว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลยเพราะว่าผมไปดูหมอหลายท่านบอกมาแล้วนะจริงๆครับโอเคก็อย่างที่บอกไปนะเราผ่านไป2ชนิดละ ชนิดที่3เลยยาฉีดดูมีผลมากที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ น้องหมามีอาการโลหิตจาง ซึ่งมันเป็นยาที่สำหรับเอาไว้พวก ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าตัวเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ควรกินพวกยาเม็ดหรือว่ายา หรือว่าควรหยดยาหยดมากกว่านะ ก็อย่างปุยๆของผมก็นั่นแหละฮะตามที่บอกไปตอนแรกๆนะก็คือมันกินยาโยมันไม่ได้กินดิมันหยดยาหยดนะส่วน ตัวยาฉีดเนี่ยแนะนำสำหรับพวกหมาตัวใหญ่ๆแบบไซบีเรียนฮัสกี้บางแก้วอะไรมาเนี่ยไม่ควรใช้กับชิวาว่าปอมเบอร์เนียนหรือหมาอะไรที่มันยังมีอายุเด็กๆอยู่นะก็เรื่องยาเห็บหมัดเนี่ยควรใช้ตั้งแต่อายุ2 เดือนหรือมากกว่านี้เป็นต้นไปนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องเขาอาจจะ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกหรือว่ายังรับอะไรจากตัวยากันเห็บไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
2 1มา
ต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ยาหยอดเห็บหรือหมัดครับก็จะมาจาก Revolution นะซึ่งเจ้าการหยอดเห็บหรือหมัดของหมาเนี่ยนั้นมันยากมากๆเลยครับเนี่ยผมบอกเลยว่ากว่าจะหยดให้ปุยได้เนี่ยปุยก็ดิ้นแล้วก็ร้องมาหลายครั้งเลยนะก็สำหรับคนที่กลัวหมาเจ็บเนี่ยก็ ให้เบาๆมือหรือว่าอยากแนะนำให้เป็นยากินก็ได้ ก็อย่างที่บอกไปครับน้องปุยปุยเนี่ยก็จะใช้เป็นยาหยดนะ ซึ่งมันยากมากๆครับในการหยดนะ ถึงกับต้องใช้2คนกันเลยทีเดียวเอาจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดว่าทำบ่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะชินขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมยังแกะฝาไม่เป็นเลยครับเนี่ยดูสิก็วิธีการแกะฝาก็คือกดตัวหัวชมพูลงไปครับมันจะมีหนามอยู่นะเป็นแบบแท่งเล็กๆเจาะเข้าไปตรงตัวพลาสติกที่ทุกคนเห็นเลยแล้วเสร็จหลังจากนั้นนะเราก็จะสามารถบีบได้แต่ต้องออกแรงนิดนึงนะ แล้วก็เวลาถืออยู่เนี่ยแนะนำนะครับอย่าบีบนะไม่งั้นมันจะพุ่งเลย โอเคครับก็หมดข้อสงสัยแล้วเนาะก็วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และติดตามนะครับวันนี้ไปครับบ๊ายบายครับ โอ้ เอ๊ะ